มาเรื่องของ Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทกันหน่อยนะครับหลายคนก็รออยู่ พอผมเห็นข่าวนี้ เห็นคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ พูดมา โอ้โหรออีกนานเลยนะครับเขาบอกว่า เรื่องของการสรุปเงื่อนไขของร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการ Digital Wallet เนี่ยขอระยะเวลาอีกประมาณสามเดือน คิดดูสามเดือนเดือนนี้มิถุนายนนะฮะกรกฎาสิงหากันยาก็นู่นแหละครับก็เกือบจะตุลาแล้วเกือบจะได้เงินแล้วแต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยต้องขอระยะเวลาอีกประมาณสามเดือนนะครับคุณภูมิธรรมบอกว่าสำหรับความคืบหน้าโครงการ Digital Wallet ก็ได้มีการมอบหมายให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการรวบรวมข้อมูลของร้านค้าเอาไว้ครับแล้วก็จะมีการประชุมคณะกรรมการจึงจะมีการกำหนดไทม์ไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนของการลงทะเบียน จริงๆขั้นตอนลงทะเบียนเนี่ยไม่ต้องรอถึงสามเดือนนะครับเพราะว่าถ้าสามเดือนเนี่ยมันไปชิดกับเดือนตุลามากๆซึ่งไตรมาสสามเนี่ยเราจะไปลงทะเบียนกันช่วงเดือนสุดท้ายเลยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเพราะประชาชนก็รออยู่ร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการก็ต้องรอไปอีกคาดว่าในสามเดือนจะเห็นเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับ ปัจจุบันเนี่ยได้มีการมอบหมายให้กรมพัฒนาธุรกิจการค้ารวบรวมร้านค้าโชห่วยที่มีการขึ้นทะเบียนเอาไว้ รวมถึงพูดคุยกับสมาคมโชห่วยเพื่อผลักดันให้ร้านค้าในระบบนั้นเข้าร่วมโครงการให้ได้มากที่สุดนะครับ ทีนี้กรณีเรื่องของมือถือแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย รวมถึงร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นห้างต่างๆสามารถเข้าร่วมได้ไหมก็ยังไม่สามารถที่จะตอบได้นะครับก็จะต้องดูความเหมาะสมแล้วก็ข้อกำหนดต่างๆหากมีข้อสรุปที่ชัดเจนจะมีการชี้แจงอีกรอบหนึ่งนะครับนอกจากนี้ครับยังมีการเตรียมสนับสนุนให้ร้านธงฟ้าทั่วประเทศเข้าร่วมโครงการเงินดิจิทัลวอเล็ท สำหรับการลงทะเบียน ดิจิทัลวอเล็ท หนึ่งหมื่น บาทของทั้งประชาชนแล้วก็ร้านค้าของโครงการนี้นะครับ ก็คาดว่าจะเปิดลงทะเบียนผ่านซูเปอร์แอปแล้วก็คาดว่าจะเริ่มใช้สิทธิ์โครงการดิจิทัลได้ภายในไตรมาสสี่ ผมก็ไม่อยากให้พี่น้องประชาชนคาดหวังเยอะนะฮะถ้าเราไม่ไม่คาดหวังมากเราก็จะไม่ผิดหวังนะครับแล้วก็ไตรมาสสี่ของเขาเนี่ยก็คือตุลาถึงธันวาก็สักเดือนหนึ่งนะฮะที่ท่านจะได้ก็ไม่น่าจะเกินปีนี้นะครับท่านก็คาดหวังเอาไว้ก่อนว่ามันน่าจะธันวาอ่ะท่านจะได้ไม่ต้อง รอเพราะว่าหลายๆคนรอใจจดใจจ่อเลยนะฮะอ่ะทุกคนครับติดตามรายการของเราได้นะครับนอกจากผ่านทางมายาฮอตนิวแล้วทางหน้าจอทีวีนะครับท่านสามารถติดตามผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้นะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ search คำว่า TCNN Network นะครับหรือทาง YouTube นะครับคืบหน้าข่าว TCNN นะครับ